สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าตัวทีวี แอล จี กันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังพบปัญหาตัวทีวีเนี่ยพอเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย เขาไม่ไปที่หน้าช่องทีวีที่เรารับชมล่าสุดนะเปิดมาทีเนี่ย โชว์เป็นที่หน้าโฮมเมนูนะครับซึ่งไม่สะดวกกับท่านผู้ชมที่ดูทีวีจากเสาอากาศหรือกล่องรับสัญญาณนะครับ ก่อนอื่นต้องขอเท้าความก่อนนะครับว่าปัญหานี้จะเกิดขึ้นหลังจากตัวทีวีมีการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับซึ่งซอฟต์แวร์ตัวหลังๆเนี่ยนะครับผมมองว่าที่เขามีการปรับเปลี่ยนให้เปิดเครื่องขึ้นมาแล้ววิ่งไปที่หน้าโฮมเมนูเลยเนี่ยมันอาจจะเป็นการปรับการตั้งค่าให้สอดคล้องกับเทรนด์การใช้งานของผู้คนในปัจจุบันนี้นะครับที่อาจจะเน้นการรับชมทีวีหรือว่าพวกแอปพลิเคชันเป็นหลักนะครับพวกสัญญาณเข้าจากเสาอากาศหรือกล่องรับสัญญาณเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนสมัยก่อนแล้วเขาก็เลยเหมือนประมาณว่าอัปเดตมาเพื่อเอาใจนะครับท่านผู้ชมที่รับชมพวกแอปพลิเคชันเป็นหลักก็คือเปิดเครื่องมาปุ๊บนะครับวิ่งมาที่หน้าโฮมเมนูให้เลือกแอปเพื่อการใช้งานต่อได้เลยนะครับแต่ปัญหานี้ก็ไปเกิดขึ้นกับท่านผู้ชมที่เน้นการรับชมจากพวก แหล่งสัญญาณเสาอากาศหรือกล่องรับสัญญาณต่างๆเนี่ยนะครับก็จะประสบปัญหาแล้วก็มีสอบถามกันเข้ามานะครับผมก็เลยทำคลิปนี้มาเพื่อแนะนำวิธีการปรับตั้งค่าให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือให้มันสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ แนะนำกดปุ่ม Setting ที่รีโมทจากนั้นไปที่การตั้งค่าทั้งหมดหรือโลโก้จุดสามจุดอยู่ด้านล่างสุดเลยครับ จากนั้นหมวดหมู่เนี่ยให้ทุกคนมาเลือกที่หมวดหมู่ทั่วไปครับสำหรับตัวหัวข้อย่อยเนี่ยแต่รุ่นจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆนะครับอย่างตัวอย่างปี สองพันยี่สิบ จะใช้คำว่าการตั้งค่าหน้าแรกบางรุ่นจะใช้คำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมแล้วมาเลือกที่เริ่มต้นหน้าหลักอัตโนมัติตรงนี้นะครับของเดิมถูกเปิดไว้อยู่แนะนำกดปิดตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมมาทดสอบกดปุ่มปิดจากรีโมทนะฮะคราวนี้พอผมกดเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับหน้าจอจะมาที่ Input ล่าสุดคือ True ไอ ดี ที่ผมเปิดค้างไว้นะครับ ส่วนทีวีซีรีส์ใหม่ๆเนี่ยนะครับเมนูเขาจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับยกตัวอย่างซีรีส์ สองพันยี่สิบสาม ที่ผมนำมาสาธิตวันนี้นะฮะกดปุ่ม Setting ปุ๊บให้เลือกไปที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองมุมซ้ายข้างบนครับจากนั้นให้ไปหาหมวดหมู่ทั่วไปครับส่วนหัวข้อย่อยนะครับให้ลงมาหาคำว่าระบบก่อนนะครับแล้วจากนั้นก็จะไปเจอในส่วนของการตั้งค่าเพิ่มเติม นะฮะจากนั้นอีกนะครับให้ลงไปที่การตั้งค่าหน้าแรกนะครับแล้วให้ทุกคนไปเลือกคำว่าเปิดหน้าจอก่อนนะครับคราวนี้เขาจะมีสองหัวข้อให้เราเปลี่ยนจากหน้าแรกเป็น Input ล่าสุดนะครับ หลังจากตั้งค่าเสร็จเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะฮะก็คือเดี๋ยวผมจะปิดทีวีจากรีโมทไปเลยนะครับแล้วก็จะเปิดขึ้นมาใหม่นะครับแล้วให้ทุกคนดูนะครับรอบนี้นะครับตัวทีวีเขาจะโผล่มาที่หน้า True ไอ ดี ที่ผมเปิดไว้ล่าสุดแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีการตั้งค่าการใช้งานตัว ที วี แอล จี ก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะครับยังไงเดี๋ยวทุกคนลองไปทำตามกันดูก่อนนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ฝากติดตามช่อง oat amma ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ